เฮียไปนอนเบาะลูกไปเฮียนอนเบาะนอนเบาะ เออเก่งนอนเบาะนอนเบาะ น้องทำอะไร เฮียจะนอนเข่งเค้งเลยครับเฮีย เข่งเค้งเลยลูกเข่งเค้ง น้องเก๋เหรอโหน้องเก๋ น้องเก๋หนูจะนอนโอ้ คนเก่งนะเอาเจ็ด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 โอ้คนเก่ง
หมดแล้ว ไปหาแม่หนู หนูจะเอาไปหาแม่หนู
อบใช่
ไม่รู้มันก้มมองดิบอส